สวัสดีค่ะ ดิฉันภารดาพยัคฆจรนะคะ เปิดร้านขายแก๊สอยู่ที่ย่านบางโฉลง ชื่อร้านธวัชแก๊สค่ะ เปิดมาประมาณ 17 ปีแล้วค่ะ จุดเริ่มต้นของร้านเมื่อก่อนนี้ ขายอยู่ที่หมู่บ้านร่มเย็นซอย 10 นี่มันขายดีขายดีมาก จนข้างบ้านรู้สึกกลัวว่าเราแก๊สมาตั้งในหมู่บ้าน เราก็เลยขยายมาซื้อที่ที่ถนนบางระตาซอยแสนสุขที่ตั้งร้านปัจจุบันเนี้ยค่ะ ซอยแสนสุขใกล้ๆอบต.บางโฉลง มีหน้าร้านสามารถโชว์เตาได้อะไรได้ แล้วก็มีคนมาเห็นมากขึ้นก็ยิ่งขายดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ บริการดีนะคะ ส่งไวถังใหม่ บริษัทก็ support เรื่องถังให้เรา คือจะไม่เก่าค่ะ ถังสภาพดีและปลอดภัยค่ะ ลูกค้ามีปัญหาอะไรก็ต้องรีบให้ลูกน้องไปดู หรือถ้าลูกน้องดูไม่ได้เจ้าของร้านก็ต้องรีบไปดูเองไปคุยกับลูกค้าเอง ถ้ามีปัญหาอะไรเราลูกค้า มีปัญหากับลูกน้องหรืออะไรบริการไม่ดีอะไรเรารู้ปุ๊บเนี่ยเราต้องเข้าไปหาลูกค้าด้วยตัวเองเลยค่ะ ต้องซื่อสัตย์นะคะ คือคำว่าซื่อสัตย์เนี่ย ก็คือซื่อสัตย์กับการค้าคือแก๊สเราต้องเต็มไม่มีการไปถ่ายเทแก๊สออกหรือสั่งให้โรงอัดบรรจุเอาแก๊ส อัดให้ไม่เต็มหรืออะไรเราไม่ทำเราอัดของบริษัทสยามแล้วก็เข้า โรงอัดบรรจุสยามแก๊สโดยตรง เพื่อที่ว่าจะได้แก๊สเต็ม แล้วก็ถังสภาพต้องใหม่ ถ้าใบไหนมันเก่า เราก็ไม่เอามาส่งเก่ามากๆที่ดูแลดูแล้วมันไม่ปลอดภัยเราไม่ส่งค่ะ เน้น บริการดีคือส่งไว ถังต้องปลอดภัย แล้วก็มีลูกค้าอยู่มากมายนะ ที่ซื้อส่วนใหญ่จะเป็นร้านอาหารเนี่ยจะซื้อแก๊สเราเยอะ เปอร์เซ็นต์ในการขายจะเป็นร้านอาหารนะมาก มากกว่าบ้าน แม่ค้านี่ซื้อเราทั้งนั้น สยามทั้งนั้น แล้วก็เราก็เลยในวันนี้เนี่ยก็เลยแนะนำให้เขา พาไปกินที่ร้าน ขาหมูตั้งโต๊ะอยู่หลังศาลพ่อหลวง ตำบลบางโฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ มีอาหารหลากหลาย ก็เดี๋ยวก็จะพาไปทานร้านนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
สูตรเรามีมานานแล้ว ทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยมีอาชีพขายหมูอยู่ที่คลองเตย มันมีปัญหาที่ตลาดตอนนั้นก็เลย ต้อง ว่าจะทำอะไรเพราะตอนนั้น มันแย่ไง ก็เลย มาทำอาหาร ทีนี้ด้วยการที่เราอยู่คลองเตยมานานเนี่ย เรารู้เรื่องวัตถุดิบ ที่ว่ามันมีคุณภาพเนี่ย เราก็เลยเน้นวัตถุดิบที่ดีที่สุด ต้นแรกๆเลยก็จะเป็นพวกขาหมูเนี่ยอันดับแรกแล้วก็หมูแดงหมูกรอบ แล้วก็จะมีก๋วยจั๊บน้ำข้น ครับ แล้วก็จะมีทีนี้มันเพิ่มขึ้นมาที่ว่าลูกชายเขาไปชอบอาหารเหนือ จะมีพวกข้าวซอย มีน้ำเงี้ยว มีน้ำยาปู ก็เรามาเพิ่มเติมตอนหลังก็จะมีพวกบะหมี่เกี๊ยวกุ้งอะไรพวกเนี้ย แล้วก็จะมีพวกตุ๋นมะระซี่โครงมะระยัดไส้ต้มเลือดหมูร้านขาหมูตั๋งโต๊ะนะครับ อยู่ถ้าปักหมุดก็คือศาลเจ้าพ่อหลวงเพชรเนี่ยอยู่ระหว่างทางลัดนะฮะระหว่างบางนากับเทพารักษ์